อยๆเส้นเขาเรียกว่าเส้นประสาทในสมองจะถูกพัฒนาเป็นเส้นประสาทแบบลบๆแบบลบๆเนาะแบบลบๆคือเรียกว่าเป็นชนิดลบแล้วกันเนาะมันก็จะกลายเป็น mindset แบบ ลบๆแต่ถ้าคนคนหนึ่งพยายาม บอกตัวเองว่า คิดอีกแบบหนึ่งคิดอีกแบบหนึ่งและพยายามทำมันเส้นประสาทสมองเหมือนกล้ามเนื้อนะครับยิ่งใช้ยิ่งเจริญเติบโตเหมือนกันครับถ้าคุณใช้ด้านลบด้านลบโตครับถ้าใช้ด้านบวกด้านบวกโตเพราะฉะนั้นใช้ด้านลบด้านบวกฝ่อใช้ด้านบวกด้านลบฝ่อเหมือนกล้ามเนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดได้เลยนะครับ confirm เป็นหมอนะครับ ไม่ต้องเถียง เนี่ยนะ งั้นการที่เราจะทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนพฤติกรรม ยากมากครับถ้ากรอบความคิดหรือ mindset ของเขา ไม่เปลี่ยนเพราะสิ่งนี้อยู่ข้างใต้ เสมอ เห็นนะพี่จะฉันเพลไหม พี่ลงไปรีบผมมาต่อได้เลยครับ ผมไม่บาปครับผมไม่บาป โอเคนะครับ เข้าใจครับอารมณ์ไม่อยากหลุดซีน เข้าใจเข้าใจอารมณ์ไม่อยากหลุดซีนครับเพราะถ้าบอกตรงนะคลาสเนี้ย บอกแล้วแวบไปฉี่ห้านาทีกลับมาต่อไม่ติด บอกตรงๆนะครับไม่ได้ขู่นะเพราะนั้นขมิบไว้ ขออนุญาตอย่างนี้ครับขออนุญาตก่อนนะครับมีท่านไหนไม่ใช่ครูครับเรียนเชิญด้านนี้
ทุกคน
ออกมา
เป็นพยานที่ไม่ได้เป็นอาชีพครู
ที่ไม่เป็นอาชีพครูออกมา
เชิญเลยครับ
พอนะเป็นครู
เป็นครูของครู
โอเคนะ
เป็นครูมาก่อน
มีสี่ท่านเนาะมีสี่ท่านเนาะ
ได้ได้
งั้นงั้นสี่ท่านขอสี่ท่านแบ่งเป็นสองกลุ่มโอเคนะฮะงั้นขออนุญาตผมขออนุญาตแบ่งครูเป็นสองกลุ่มเนาะเอาแค่นั้นพอนะครับนับสองครับ
อืม
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง